ถ้ามาตรง siam square soi 6นะครับ เดินมานิดหนึ่งฮะก็จะเจอเดอะเม็ดนะครับคลินิก แล้วก็จะเจอเจ้าช่องนี้ครับ ช่องที่เป็น ramen นะครับ มีจออย่างเงี้ย นี่คือ ramen suteiji ครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูครับ จะเจอเคาน์เตอร์มาแจ้งพี่ตรงนี้ครับว่ามีมากี่ท่านนะครับ แล้วก็เข้าไป ในร้าน ก็จะได้ feel ร้านแบบ พอสมควรทีเดียว อารมณ์ญี่ปุ่นทีเดียวนะครับ แล้วก็ มาเลือกที่นั่งครับ ลองดูครับ เดี๋ยวดูอาหารมาอีกทีครับ ถ้าสั่งตัวแห้งครับ เขาจะมาพร้อมน้ำซุปนะแล้วก็เขาก็จะราดให้เราอย่างเงี้ยครับ ควันมันก็จะขึ้นมาอย่างนี้เลยครับ โอ้เยี่ยมจริง ตัวนี้ก็เป็นตัวแนะนำตัวหนึ่งครับ ของคนที่ทานแห้งนะครับ นี่คือน้ำซุปเขาฮะ มาแล้วครับ เจ้าเมนูที่ผมสั่งไปนะครับ ในฝั่งแห้งเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวที่เขา recommend ที่สุดนะครับ แล้วก็มีน้ำซุปมาราดควันขึ้นเมื่อกี้ครับ อันนี้คือชาชูที่ผมเพิ่มสั่งเพิ่มไปชิ้นละ15 บาทนะครับ และอันนี้ก็เป็นตัว suteiji special ครับ เป็นตัวที่เขาแนะนำในฝั่งของน้ำเหมือนกันนะครับหน้าตาน่าทานทีเดียวครับ อันนี้เป็นเกี๊ยวซ่าทรงเครื่องครับ ที่สั่งไปด้วยเหมือนกันครับ ตอนนี้อาหารผมมาครบแล้วครับมีแห้งมีน้ำนะครับ มีของเคียงนะครับ แล้วก็มีเสริมด้วยครับ และเดี๋ยวของหวานเนี่ยค่อยจัดอีกทีครับ เดี๋ยวขออนุญาตลุยอันนี้ก่อนนะครับ นี่คือ ramen suteiji ครับ siam square soi 6ครับ ไอตัวกระทะร้อนนี่ครับ ตอนนี้เขาเสิร์ฟแล้วเขาราดน้ำไปที่ควันขึ้นนี่ครับ พอรอสักพักหนึ่งมันก็จะเย็นลงนะครับ แต่จะถ้าเพื่อนสังเกตจะเห็นนะตรงนี้ครับ มันจะกรอบด้วยครับ มันก็จะนุ่มๆกรอบๆครับ แล้วกินกับหมูนี่อร่อยมากเลยครับ แล้วก็ตามด้วยซุป กระดูกหมูขาวข้นเนี่ยนะครับ สุดยอดครับ suteiji นะครับ ลองดูครับ siam square soi 6